สวัสดีครับ ผมใหม่ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์นะครับ วันนี้เราอยู่กับหัวข้อการยิงโฆษณาไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดยิงโฆษณาได้ยังไงบ้าง วันนี้เรามีคำตอบและคำแนะนำให้กับทุกคนที่อยากรู้ในหัวข้อนี้เลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อนครับ ผมใหม่ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์นะครับ ปัจจุบันเราทำการแก้บล็อกแก้แบน Facebook IG TikTok Google Ads YouTube รวมไปถึง Line Way Line Business ทำการตลาดออนไลน์ผ่าน Facebook YouTube TikTok Google Ads สร้างการมองเห็นโดยไม่ง้อโฆษณายิงโฆษณา Google Ads ยังไงบ้างทำ TikTok Affiliate หรือยิงโฆษณา TikTok ทำยังไงได้บ้าง ปัจจุบันนี้เราดูแลทุกอย่างเลย ใครที่ต้องการปรึกษาสอบถามสามารถคอมเมนต์ใต้วิดีโอของเราทุกๆแพลตฟอร์มได้เลย
สวัสดีครับสำหรับการไลฟ์สดนะครับ เราสามารถกดเริ่มถ่ายทอดสด แล้วก็หลังจากกดเริ่มไปนะครับ จะมีหลายฟังก์ชันให้เราเล่นได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชิญเข้าร่วมในวิดีโอนะครับ สามารถเชิญได้สูงสุดนะครับ เชิญได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับในส่วนของอันนี้คือคำถามนะครับ เราสามารถใช้คำถามได้ ดาวนะครับ เปิดใช้ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ คนก็จะให้ดาวส่งดาวให้เราได้นะครับ คัดลอกลิงก์นะครับลิงก์นะเพิ่มลิงก์ใหม่นะครับบันทึกลิงก์ไว้เพื่อที่จะไปโปรโมทในช่องทางต่างๆ ก็ได้นะครับ แล้วก็ เพิ่มลงในโพสต์ของคุณนะครับ เช็คอินชวนคนมา อนุญาตให้รับชมนะครับ สร้างรายได้รับดาวนะครับแนะนำลิงก์ข้อความแชร์ไปที่กลุ่มตั้งค่าสูงสุดนะครับ ความคิดเห็นเชิญผู้ดูแลมาควบคุม การจำกัดกลุ่มเป้าหมายนะครับถ่ายทอดสดเราสามารถจัดการเรื่องพวกนี้ได้หมดเลยครับ ส่วนที่ผมบอกว่าให้ ยิงโฆษณาเกี่ยวกับไลฟ์สด นะครับ หรือว่าการไลฟ์สดเพื่อยิงโฆษณา ในส่วนตรงนี้ผมขอแนะนำก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าทำยังไงดี ก็เดี๋ยวจะไม่ได้กดโปรโมทให้เพราะว่านี่เป็นเพจที่ผมดูแลการตลาดอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแนะนำก่อนเลยแล้วกันการไลฟ์สดนะครับต้องทำยังไงบ้าง วิธีการยังไงบ้าง และควรที่จะไลฟ์สดแบบไหน เมื่อเกิดปัญหาขึ้น ควรทำยังไงบ้าง เรามีวิดีโอแนะนำไปแล้วนะครับ วันนี้ในหัวข้อยิงโฆษณาเพื่อไลฟ์สดนะครับ อันนี้คือรูปแบบการใช้งานต่างๆของไลฟ์สดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาอธิบายกันครับว่าทำยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับการไลฟ์สดโดยแบบยิงโฆษณานะครับ ยิงโฆษณาไลฟ์สดทำยังไงได้บ้าง ผมก็ขออธิบายก่อนเลยนะครับ ยิงโฆษณาไลฟ์สดนั้น คุณต้องแบ่งก่อนนะว่า ก่อนที่คุณจะยิงโฆษณาเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าสินค้าคุณคืออะไร ต้องใช้มาตรฐานชุมชนแบบไหน และใครคือกลุ่มเป้าหมายของคุณ และสามารถเผยแพร่ไลฟ์สดของคุณไปช่องทางไหนได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ IG ก็แล้วแต่ ก็ยกตัวอย่างง่ายๆของ Facebook นะครับ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า product ของคุณเนี่ย ถ้าเป็นสินค้าที่ซุ่มเสี่ยงที่จะผิดมาตรฐานชุมชนที่เจอบ่อยมากที่สุดก็จะเป็นพระเครื่อง สินค้า product ต่างๆ ที่คุณทำเสนอ มีการผ่าสินค้าให้ดู มีการใช้มีด ก็อาจจะซุ่มเสี่ยงไปว่าใช้ความรุนแรงหรือเปล่าในการไลฟ์สด ในการใช้คำพูดภาษาหรือเนื้อหาที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานชุมชนหรือเปล่า เมื่อมีการไลฟ์สดถ้า Facebook มองว่าคุณผ่านมาตรฐาน คุณก็สามารถยิงโฆษณาได้ปกตินะครับมันอยู่ที่การนำเสนอของคุณหลักๆครับว่าการนำเสนอของคุณเนี่ยเป็นรูปแบบไหน และสินค้าของคุณคืออะไร ในการทำการตลาดหรือยิงโฆษณาเนี่ยจะใช้ตัวนี้เป็นหลักเลย เพราะบางคนนะครับไม่ผิดมาตรฐานชุมชนเลยกลับสามารถยิงโฆษณาได้ แต่ก็มีปัญหาที่ว่ายิงโฆษณาไลฟ์สดไปแล้วสักพักการมองเห็นดีขึ้นมาก และค่อยๆตกลงเรื่อยๆ อาจจะเป็นเพราะว่าการ present หรือนำเสนอของคุณไม่เป็นไปตามมาตรฐานชุมชนของ Facebook จริงๆก็ได้ เลยทำให้การมองเห็นของ Facebook ลดลงนะครับไลฟ์สดไปลดลงนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชอบวิดีโอแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเราในทุกๆช่องทางด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมใหม่ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ